วันนี้จะเล่านิทานแทนคุณ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชื่อว่า หมู่บ้านอะไรดีวะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชื่อว่าหมู่บ้านมะกอก ณ หมู่บ้านมะกอกแห่งนี้ มีอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง มีลูกทั้งหมด5 คน ลูกคนที่1เป็นลูกสาว คนที่2คนที่3ก็เป็นลูกสาว ส่วนคนที่4ไม่แน่ใจว่าจะเป็นลูกสาวหรือลูกชายนะคะ คนที่5เป็นลูกสาว อดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้ ตอนที่เขาอายุประมาณ40 ปี เป็นผู้ใหญ่บ้านที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ถึงขั้นได้รับหนังสือรับรอง เป็นคนดีของประเทศไทย มีหนังสือการันตีการเป็นคนดี และได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐมากมาย ได้รับโครงการจากทางรัฐทางหลวง เยอะแยะมากมาย สร้างความอิจฉาให้กลุ่มชาวบ้าน หลายคน เป็นจำนวนหลายคนนะคะ แต่ไม่มีใครกล้าแสดงออก เพราะตอนนั้นบารมีของผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ มีมากมายอยู่เหมือนกัน พอที่จะปิดปากผู้คนได้หลายคน ด้วยอานิสงส์ผลบุญของผู้ใหญ่บ้าน ทำให้ชาวบ้านหลายคนได้รับอานิสงส์ไปด้วย อย่างเช่น ข้าวของบริจาค เสื้อผ้า ผ้าห่ม เครื่องใช้อุปโภคบริโภค ที่มีผู้ใหญ่ใจดีจากในเมือง เอามาบริจาค ด้วยเห็นความดีของผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ นานวันไป เกิดจากความอิจฉาของคนในหมู่บ้าน ได้เกิดการต่อต้านผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ขึ้น เมื่อหมดวาระของท่านลง ผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ได้ลงสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านอีกรอบนะ ได้ลงสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านอีกรอบหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดรอบแรกคือคะแนนเสมอ รอบสอง มันเป็นคะแนนโหวตนะ พี่ไซบีเรียนสวัสดีค่ะ มันเป็นคะแนนโหวตนะคะ จำได้ว่าตอนนั้นไม่รู้เกิดเหตุอะไรขึ้น แต่ถึงขั้นชาวบ้านต้องล้อมคอกฟาง ใช้เชือกฟางทำเป็นคอกเพื่อแยกฝั่งแยกฝ่ายเลย ใครทีมใครให้แยกฝั่งเข้าไปอยู่ในคอกฟางเลยนะคะ นะ และแล้ว ผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ก็ชนะ อีกครั้งสุดท้ายแล้วพอหมดวาระไป ได้มีผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ขึ้นมา กาลเวลาผ่านไป หลังจากนั้นประมาณ20กว่าปี ได้กำเนิดผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ขึ้นมา ผู้ใหญ่บ้านคนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านหนุ่มใหญ่ไฟแรง เป็นคนผิวเข้มผิวคล้ำ ลูกสาวของอดีตผู้ใหญ่บ้านคนเก่า มีสามีไปเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนใหม่คนนี้ ผู้ใหญ่บ้านคนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว1ครั้ง2ครั้ง ด้วยคะแนนนิยมของคนในหมู่บ้านที่นิยม และด้วยคะแนนแบงค์ คะแนนเงินที่แจกจ่าย ให้แทบทุกหลังคาเรือน เขาได้รับการโหวตให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ในรอบที่2เมื่อได้เป็นผู้ใหญ่บ้านในรอบที่2ได้ไม่นานก็ได้เกิดเหตุการณ์ มีคนตายในหมู่บ้าน เป็นคดีฆาตกรรมอำพราง เรื่องราวใหญ่โตเกิดขึ้นมากมายในหมู่บ้านแห่งนี้ มีทั้งผู้คน ที่ เป็นสื่อสาธารณะ เป็นนักแสดง ผู้คนมีชื่อเสียง ผู้คนที่ ต้องการ ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ต่างพากันมุ่งหน้ามาที่หมู่บ้านแห่งนี้ ความต้องการชื่อเสียงเงินทองของแต่ละคน แต่ละสายอาชีพมีทั้งมิจฉาชีพ มีทั้งคนที่มาด้วยความสุจริต และแล้วผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ไม่รู้ด้วยเหตุผลกลใด ด้วยอำนาจความโลภ ด้วยอำนาจเงินตรา เขา ได้นินทาว่าร้าย พ่อของ ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีสามีเป็นผู้ช่วยของเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะ เขาได้นินทากับผู้ใหญ่มีเงินคนนั้น พูดถึง พ่อตาของ คนที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน กล่าวหาว่าโกง ไม่ว่าจะเป็นโครงการรัฐโครงการขุดสระโครงการถมที่โครงการรัฐต่างๆ ที่ถูกกล่าวหาว่าผู้ใหญ่บ้านคนเก่า โกงกินทุกสิ่งทุกอย่าง เม้มทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้มาถึงมือชาวบ้านทุกโครงการผู้ใหญ่บ้านคนเก่าเป็นคนขี้โกง กล่าวหาทุกวิถีทาง พูดพาดพิงถึง ครอบครัวคนตายที่เป็นครอบครัวถูกฆาตกรรมอำพราง กล่าวหาผู้อื่นกล่าวว่าร้ายผู้อื่นที่เป็นลูกบ้าน ด้วยความ โลภ เพื่อแลกกับเงินเพื่อแลกกับทรัพย์สินส่วนตัวที่ตัวเองจะได้มาแบบลับๆ และแล้วไม่รู้เวรหรือกรรม เรื่องราวทั้งหมดที่เขาเล่า ภายใต้ความมืดภายใต้ม่าน ที่เขาคิดว่าคงไม่มีใครรู้คงไม่มีใครเห็น เขาพูดเพียงเพื่อจะเอาประโยชน์ หรือพูดเพื่อ ระบายความเครียดแค้นอะไรบางอย่าง ไม่มีใครได้รู้ไม่มีใครรู้ได้ แต่ หน้าต่างมีหูประตูมีช่องความลับไม่มีในโลก ไม่นานวัน เสียงของเขา ถูกประกาศออกมาผ่านสื่อ ช่องใหญ่ ช่องเล็ก ผ่านช่องยูทูบเบอร์ต่างๆ ทั่วประเทศและทั่วโลก ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ ทำลายลูกบ้านตัวเอง ทำลายพ่อตาของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตัวเอง ขายหมู่บ้านตัวเอง แต่ลูกสาวของอดีตผู้ใหญ่บ้าน ที่มีสามีเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นางเห็นแก่เงินเดือน เพียง 5,000 บาท ที่มีไว้เลี้ยงชีวิตของนางกับลูก เห็นแก่เงินแค่นี้ นางไม่สนใจว่า บิดามารดาของนาง จะโกรธเกลียดเครียดแค้นร้องห่มร้องไห้แทบฆ่าตัวตาย เขาจะเจ็บปวดแค่ไหน ที่ผู้ใหญ่บ้านที่ตัวเองเป็นลูกน้องเขาอยู่ ทำลายพ่อแม่ แม่ของนางร้องห่มร้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือด วิ่งมาอ้อนวอน พี่สาวคนที่สอง ที่นางมีทั้งตำรวจมีทั้งสื่ออยู่ในมือ ที่เป็นแม่ของผู้ตาย อ้อนวอนขอให้ตำรวจเข้ามาช่วยดูแล อ้อนวอน ขอให้สื่อช่วยแก้ข่าว อ้อนวอนขอให้พี่สาวคนที่สองของนาง ช่วยทำอะไรสักอย่างเพื่อปลอบใจพ่อเพื่อปลอบใจแม่ ทำยังไงก็ได้ ให้เขาได้รับบทเรียนให้ผู้ใหญ่บ้านได้รับบทเรียน ให้ชาวบ้านให้ชาวโลก ได้รู้ว่าพ่อกับแม่ไม่ใช่คนขี้โกง ในขณะนั้น พี่สาวคนที่สองของผู้หญิงคนนี้ ไม่ได้มีบุญญาบารมีไม่ได้มีอำนาจวาสนาพอที่จะปกป้องพ่อแม่ได้ ได้แต่เก็บความแค้นไว้ในใจ และทำบางสิ่งบางอย่างที่พอทำได้เท่านั้น ตามกฎหมาย หลายครั้งหลายคราผ่านไปประมาณเป็นเดือน2 เดือน เมียอดีตผู้ใหญ่บ้านยังคงร้องไห้ แล้วก็ต้องการความยุติธรรมเรื่องนี้ตลอดมา แต่นางลูกสาวคนที่สาม ที่เป็นเมียผู้ช่วย ไม่เคยจะออกมาปกป้อง พ่อแม่หรือตำหนิต่อว่าผู้ใหญ่บ้านที่ตัวเองสังกัดอยู่เลยแม้แต่นิดเดียว เห็นแก่เงินเดือนเพียง 5,000 บาทเพื่อเลี้ยงชีวิตของนาง ไม่เคยจะตำหนิผู้ใหญ่บ้าน ไม่เคยที่จะซับน้ำตาพ่อแม่ ปล่อยให้แม่ กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ จนต้องล้มป่วยผอมโซ นอนให้น้ำเกลือหลายครั้งหลายหนหลายกระปุก นางคนนี้ ไม่เคยที่จะเห็นใจพ่อแม่เลย ไม่เคยเยียวยา ไม่เคยทำอะไรเพื่อซับน้ำตาของแม่ หนำซ้ำยังไป สรรเสริญเยินยอ จับกลุ่มอยู่กับพวกทีมผู้ใหญ่บ้านของตัวเอง เมื่อผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปได้แล้ว ความโหดร้ายบาดแผลในจิตใจของพ่อกับแม่ ของอดีตผู้ใหญ่บ้านกับเมีย มันเริ่มเบาบางลง วันและเวลาที่ผ่านไปทุกๆวัน มันเยียวยาแผลที่บาดลึก ทำให้พวกเขาค่อยๆยืนขึ้นมาได้ สองผู้เฒ่าแก่ชรา เมื่อแขนขาเริ่มมีแรง ความอ่อนล้าทางจิตใจ ความท้อถอยทางจิตใจ ได้หายไปบ้างแล้ว ก็กลับคืนสู่สภาพปกติเลี้ยงดูลูก เหมือนเดิม จากภารกิจของทุกๆวัน ที่ทำอยู่เป็นประจำ ทำให้พวกเขาลืมเรื่องเศร้าไปจนหมดสิ้น มาถึงวันนี้ ลูกเนรคุณกลับกลายเป็นลูกคนที่สอง ที่ไม่ออกมาปกป้องพ่อแม่ โดนอดีตเมียผู้ช่วย ต้มยำทำแกงทุกๆวัน อดีตผู้ใหญ่บ้าน คนเก่า เขาลืมไปหมดสิ้นแล้ว ที่ลูกคนที่สอง ได้ทำอะไรเพื่อแทนคุณในเรื่องนี้ไปบ้าง และลืมไปแล้วว่า เหตุการณ์เลวร้าย เกี่ยวกับเรื่องถูกกล่าวหา การโกงทรัพย์สิน ของทางรัฐบาล ความเจ็บปวดมันเป็นยังไง ทุกคนในครอบครัวนั้นลืมไปหมดสิ้น เหลือไว้เพียงความเนรคุณของลูกสาวคนที่สอง ที่โอบกอดคนที่ปกป้องนาง